ครับ สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์ป.4 นะครับ เรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 6.6 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อ 1 โจทย์กำหนดให้เศษ4ส่วน5เท่ากับเศษ24ส่วน30 ในการทำให้เศษส่วนเท่ากันเนี่ย เราจะต้องนำจำนวนนับนะครับ คูณที่ตัวเศษและคูณที่ตัวส่วน อันนี้ให้นักเรียนพิจารณาว่า4ที่เป็นตัวเศษเนี่ยคูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงได้เท่ากับ24 ปรากฏว่า4คูณกับ6มีค่าเท่ากับ24นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงนำ6เนี่ยมาเป็นตัวคูณเศษ จะได้4คูณ6เท่ากับ24 ต่อไปตัวส่วน 5คูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงมีค่าเท่ากับ30 5คูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงมีค่าเท่ากับ30 ปรากฏว่าคูณกับ6ได้เท่ากับ30 เราจึงนำ6เนี่ยมาเป็นตัวคูณส่วน คราวนี้เมื่อเราพิจารณาต่อจะพบว่า ตัวคูณเศษกับตัวคูณส่วนเนี่ยมีค่าที่เท่ากัน เราจึงสามารถสรุปได้ว่า เศษ4ส่วน5และเศษ24ส่วน30 เป็นเศษส่วนที่มีค่าเท่ากัน นะครับ เพราะเนื่องจาก การนำเศษส่วนให้เท่ากันเนี่ยเราจะต้องนำจำนวนนับเนี่ยคูณที่ ตัวเศษและตัวส่วน ข้อ 2 ครับ เศษ6ส่วน11เท่ากับเศษ12ส่วน22ตัวเศษที่โจทย์กำหนดเนี่ยเท่ากับ6 6คูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงเท่ากับ12ปรากฏว่า6คูณกับ2ได้เท่ากับ12นะครับ เราจึงนำเลข2เนี่ยมาเป็นตัวคูณเศษ และพิจารณาที่ตัวส่วน 11 คูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงเท่ากับ22ปรากฏว่า11คูณกับ2ได้22นะครับ เราจึงนำ2เนี่ยมาเป็นตัวคูณส่วน คราวนี้ถ้าเกิดสังเกตจะพบว่า ตัวคูณเศษเนี่ยและตัวคูณส่วนมีค่าที่เท่ากัน นะครับ เราจึงสรุปว่า เศษ6ส่วน11และเศษ12ส่วน22เนี่ยเป็นเศษส่วนที่ เท่ากัน เพราะเนื่องจากว่า เศษ12ส่วน22เนี่ยเกิดจากการนำเศษ6ส่วน11คูณด้วย2ทั้งเศษและ ส่วน ต่อไปข้อที่3ครับ เศษ1ส่วน6เท่ากับเศษ8ส่วน48ตัวเศษเราเท่ากับ1 1คูณกับจำนวนนับใดเอ่ยแล้วจึงเท่ากับ8ปรากฏว่า1คูณกับ8ได้เท่ากับ8นะครับ เราจึงใส่8เป็นตัวคูณเศษ คราวนี้เศษส่วนจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อ ตัวคูณเศษและตัวคูณส่วนเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากัน เมื่อเศษ1ส่วน6มีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน48แล้ว8ซึ่งคูณเศษนั้นจะต้องนำมาเป็นตัวคูณส่วนด้วยเช่นกัน คราวนี้เราลองตรวจสอบคำตอบ 6 คูณ 8 ได้ 48 เพราะฉะนั้น จำนวนนับที่เรานำมาคูณกับเศษ1ส่วน6จึงเท่ากับ 8 ข้อต่อไปครับ เศษ7ส่วน12เท่ากับเศษ28ส่วน48 7ซึ่งเป็นตัวเศษเนี่ยคูณกับจำนวนนับใดแล้วจึงเท่ากับ28ปรากฏว่า7คูณกับ4ได้28คราวนี้เศษส่วนจะเท่ากันก็ต่อเมื่อจำนวนนับเนี่ยคูณที่ตัวเศษเนี่ยคูณที่ตัวส่วน เพราะฉะนั้น ตัวคูณส่วนข้างล่างควรจะเป็น เลข 4 เมื่อตรวจสอบคำตอบจะพบว่า12คูณ4เป็น48ดังนั้นจำนวนนับที่นำมาคูณตัวเศษและตัวส่วนจึงเท่ากับ4นะครับ ต่อไปข้อ5ครับ เศษ2ส่วน3การนำให้เศษส่วนให้เท่ากันนั้นเราจะต้องนำจำนวนนับ คูณที่ตัวเศษ และคูณที่ตัวส่วนนะครับ ตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูคุณครูจะกำหนดเลข2นะครับคุณครูจึงต้องนำ2คูณที่ตัว เศษและ2คูณที่ตัวส่วนนะครับจะต้องเท่ากันนะ คราวนี้เศษส่วนที่ได้เท่ากับ2ส่วน3จึงเท่ากับ4ส่วน6นะครับ ข้อ6เศษ8ส่วน9การทำเศษส่วนให้เท่ากันนั้นเราจะต้องนำจำนวนนับคูณที่ เศษและ ส่วนนะครับ จำนวนนับที่คุณครูลองกำหนดคือเลข5ครูจึงต้องนำ5คูณที่เศษและ5คูณที่ส่วน เมื่อนำคูณเสร็จแล้วเราจะได้เศษส่วนที่เท่ากับ8ส่วน9คือเศษ40ส่วน45นะครับเศษส่วนถึงมีค่าเท่ากัน ในส่วนของแบบฝึกหัดที่2ให้นักเรียนลองฝึกฝนด้วยตนเอง หากมีข้อสงสัย ให้ทักถามคุณครูในกลุ่มไลน์นะครับ สวัสดีครับ